ความคืบหน้าดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับยืนยันว่าไตรมาส 4 เงินถึงมือประชาชนอย่างแน่นอนเมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานะครับเวลา 14 นาฬิกานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับว่าคณะอนุกรรมการนะครับได้สอบถามความจริงได้ดำเนินการใกล้แล้วเสร็จและจะเตรียมนำเข้าสู่ที่ประชุมชุดใหญ่นะครับโดยในวันที่ 27 มีนาคมนี้นะครับจะนัดหมายคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตให้คณะอนุกรรมการสอบถามความจริงที่มีการตอบคำถามที่มีการส่งไปกว่า 100 ส่วนงานทั้งภาควิชาการประชาชนกลุ่มหอการค้าส่งคำตอบมาให้ครบถ้วนนะครับรวมถึงนำรายงานข้อเสนอแนะของปปช.นะครับเข้าสู่ที่ประชุมและจะนำเสนอโดยกระทรวงการคลังนะครับเพื่อหากลไกเดินหน้าดิจิทัลให้รัฐบาลจากนั้นจะมอบให้แต่ละส่วนงานนะครับดำเนินงานตามกรอบที่ต้องทำตามกฎหมายเพื่อสรุปต่อบอร์ดชุดใหญ่นะครับจากนั้นในวันที่ 10 เมษายนคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจะสรุปรายละเอียดโครงการเงื่อนไขให้ครม.ทราบนะครับจากนั้นวางกรอบทำงานอย่างละเอียดรอบคอบกรอบกฎหมายกรอบวงเงินและเทคนิคกำหนดคร่าวๆไว้นะครับในช่วงไตรมาสที่3นะครับจะมีการลงทะเบียนร้านค้าและประชาชนซึ่งระบบมีความพร้อมแล้วนะครับและไตรมาสที่ 4 ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปี 2567 ก่อนสิ้นปีนะครับจะเติมเงิน 10,000 บาทให้ประชาชนทุกคนที่อยู่ในเกณฑ์ครับ